อาตมาภาพพระอธิการสุรชัย จตฺตสลฺโลเจ้าวัดวัดบ้านโป่ง ขอขอบคุณขอบใจในน้ำใจบุญของญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกล ได้ได้เสียสละแรงกายแรงใจ มาช่วยวัดบ้านโป่ง บางท่านก็นำน้ำปานะมาถวายมากมาย บางท่านไม่ได้มาก็ ฝากเงินฝากทองมาทำบุญกับพระที่มาร่วมร่วมปฏิโมกข์วัดบ้านโป่ง หกสิบหก รูป
พระแก้วมิ่งอันสุวรรณ
ขอสาธุบุญขอบคุณขอบใจอย่างจริงใจ ที่ญาติโยมมีน้ำใจต่อวัดบ้านโป่ง
วิสุทธนา
และมีน้ำใจต่อหลวงพ่อมาณที่นี้
บารมี
หากแม้นมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
สุดสิริสุมังค
ที่ทางวัดบ้านโป่ง สามารถช่วยเหลือได้ ยินดีและเต็มใจครับ
ประชาชนได้ลือเรื่องพระมิ่งเมืองโคราชต่างแส่ซองป้องเป่าประกาศไปทั่วราชธานีพระคมคันคอมมาพร้อมกันวันนี้ว่าสูพะเลิกวาราดิถีสักการะที่องค์หลวงพ่อทอง ก็ข้า เถิน ที่ก้าวก่อนอ่อนเอื้อนประดุจเหมือนเสียงสาริกาให้เกลือกล้องโลกลาของปวงขาวาวรว่าสุนทรปกรณ์ก้มกรานกราบมโนมัยข้าปื้มปราบสิวันทาขาบสักการะ ขาบสักการะองค์หลวงพ่อทองแห่งเมืองราชสีมาผู้เปี่ยมด้วยอภิญญาบ่เสื่อมสิ้นสิ้นละไม สิ้นละไมอายุยาวนานคนกล่าวขานตั้งร้อยปีคอยโอบเอื้อปราณีประชาชีก็อยู่เย็นเป็นร่มโพทองเรื่องรองเด่นตระงานวิสุทธิธรรมบ่หย่อนยานวิสุทธิสันใบบุญ ย้อนใบบุญผักกวมเกิงกลางกังบวรวิเศษยันสอละนังดุดดังดวงแก้วรัตนา สุมังคลา ยิ่งศาสนาองค์พระปฏิมาโสภาวิสุทธิสี เสมือนว่า บารมีทวีเกริกไกล ครอบครองกัลยาณธรรมตามคันลองพระโคดมพระบุญญาสง่าสมตาชื่นชมสุขสมฤทัย ด้วยเดโชโพธิญาณมิ่งสถานบ้านเมืองคุณคุณังยังประเทืองให้รุ่งเรืองวิไล ศาสนาเจริญรุ่งคอยพดุงสู้คำแสงพระธรรมส่องสวัย เลิศเลื่อนเกษมสีบ่หอนมีแนวหาย มโน ไม ข้าได้ อาศัย สน แวนแควนแดนลาประชาสุขล้น หลวงพ่อทองดล ว่างผมพรชัย มาแล้วได้ดวงดอกบุษบา มาลาสีซอสันสมสิงสันสวงแซมสอน กะจังว่าอ่อนเอ็นรวยอ่อนเอ็นรวยเฮ็ดคิงสีหน่วยหน่วยกล้วยกายนอฟอนแอนเดยมาฟอนแอนเฮ้ยมาฟอนแอนให้ลื่นแทนถวยไทยถึงฝ่าไฟบน รับลื่นไทยแทนฝ่าไฟบน มาวนละเวียนวอนวายเวียนวอนวายถวายต่างบูชาฝูงขาเอแตงน้อยเอแตงเฮ้ยน้อยเอแตงไอเสียงทำน้ำอยู่ลิงดูแน ทนา แน่ทนาฝูงข้าป่า วอน เป่าอ่อนประนมกรนบน้อมกราบไหว้ คือดีที่สุดทองใส ต่างเทียนธูปไต้ฝ่ายวอนสกา ให้สมคำย่อยองพระแก้วมิ่งเมืองราชสีมาบรมเขตบ้านโป่งนี่นาตำบลเสมาอำเภอสูงเนินอัญเชิญผ่านจงมาฮักษาปกเกล้า ขอพรประเสริฐสกาวคุ้มครองหมู่เฮาว่าสาธุเทินฝูงข้าทั้งพ้องศรัทธาพี่น้องบอกข้องขาดเกินให้สุขสวัสดิ์พิพาทเจริญน้อมสรรเสริญ องค์หลวงพ่อ ทอง